สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากช่วงเวลาที่ผ่านปีใหม่มา สามสี่ วันนี้วันที่สองเนาะเออ ตอนนี้ลานกลางเต็นท์ก็เริ่ม คนน้อยแล้วนะ ปริมาณรถไปอย่างเยอะเลยนะก่อนหน้านี้ตอนแถวๆนี้รถจอดเต็มเลยนะตอนนี้ไม่มีรถละ ลานก็ยังคงโล่งเหมือนเดิมนะ กลับสู่สภาวะปกติ คนก็ทยอยเก็บของเริ่มกลับบ้านกันแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็น หยุดอีกหนึ่งวันแล้วก็เริ่มทำงานเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่แถวกรุงเทพต้องกลับตั้งแต่วันนี้แหละนะครับ ไม่งั้นมันก็จะรถติด ก็เหลือไม่เยอะนะ หลายคนกำลังไล่เก็บของกันละนะ เตรียมพร้อมเดินทางกลับนะ หมดวันหยุดของปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลานโล่งโปร่งสบายวันนี้ เงียบสงบเช่นเดิมครับ เนี่ยครับมาที่นี่นี่ชอบอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหม บ่ายโมงสี่สิบนาที อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสามองศานะ อากาศนี่เย็นทั้งวันเลยนะ บรรยากาศดีนะครับ ท้องฟ้าก็ใส นะ ให้ดูปึ๊บ ยิ่งตอนนี้คนกลับไปหมดแล้วนะ โอ้บรรยากาศเป็นไง อากาศเย็นแต่แดดโคตรร้อนเลยนะ คือถ้ายืนกลางแดดนี่แบบว่า รู้สึกได้เลยว่าร้อนแสบผิวนะแต่ว่า ลมเย็นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละคนเริ่มกลับกันหมดแล้วนะครับนะ เก็บของกลับกันหมดแล้ว ถ้าวันนี้ไม่มีคนมาเติม นะ ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเติมก็คิดว่าลานกลางเต็นท์เนี่ยน่าจะมีที่ผมอยู่นะ น่าจะมีไม่เกินยี่สิบเต็นท์นะครับคืนนี้ก็คงจะหลวมๆเงียบสงบเช่นเดิมนะครับ หลังจากที่ช่วงปีใหม่คึกคักกันมาติดกัน สองสาม วันนะครับนะ ก็จะเป็นสภาพ ลานกลางเต็นท์วันนี้นะครับวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ